นวัตกรรมหมายถึงการทำสิ่งต่างๆด้วยวิธีใหม่ๆและนำมาใช้อย่างประสบผลสำเร็จดีกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงของเดิมให้ดีขึ้นหรือคิดค้นสิ่งใหม่ขึ้นมาแทนต้องเป็นไปในทางบวกและนำไปสู่ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจยกตัวอย่างเช่นการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของมือถือจากที่มีแป้นกดกลายมาเป็นสมาร์ทโฟนในปัจจุบันหรือการที่มีรถใช้พลังงานไฟฟ้าเข้ามาแทนพลังงานน้ำมันความจริงแล้วทราบกันหรือไม่ว่ามีเมืองไหนกันบ้างที่สนับสนุนนวัตกรรมในด้านต่างๆได้ดีที่สุดในโลกเว็บไซต์ 2thinknow ได้ทำการจัดอันดับทุกปีและนี่คือ 10 เมืองที่สนับสนุนด้านนวัตกรรมดีที่สุดประจำปี 2021 ครับ 10. ปารีส ฝรั่งเศส ปารีสนั้นนอกจากจะเป็นเมืองหลวงและจุดศูนย์กลางของฝรั่งเศสแล้วยังถือว่าเป็นเมืองหลวงในเรื่องแฟชั่นและไลฟ์สไตล์มาช้านานสินค้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องสำอางน้ำหอมแบรนด์ดังๆล้วนมาจากปารีสนอกจากนั้นยังเป็นผู้ริเริ่มนวัตกรรมใหม่ๆมาตั้งแต่ในยุคอดีตไม่ว่าจะเป็นโมเดิร์นบราที่คิดค้นโดยอาร์มินีกาโดในปี 1889 อักษรเบรลสำหรับผู้พิการทางสายตาโดยหลุยส์เบรลในปี 1825 การถ่ายรูปโดยโจเซฟ นิกเกอร์โฟนิฟในปี 1926 ปัจจุบันปารีสได้ชื่อว่าเป็นศูนย์รวมเทคโนโลยีของยุโรปมีการออกกฎหมายและความสะดวกสบายเพื่อเอื้อให้แก่นักลงทุนต่างชาติได้เข้ามาพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆซึ่งรวมถึงกฎหมายภาษีนิติบุคคลและแรงงานที่คล่องตัวระบบวีซ่าผ่านเทคโนโลยีระหว่างประเทศที่รวดเร็วนอกจากนี้ยังมีงบเพื่อใช้พัฒนานวัตกรรมต่างๆถึงปีละหมื่นล้านยูโรเป็นเงินไทยเกือบ 400,000 ล้านบาท 9. ชิคาโกสหรัฐอเมริกา ที่ silicon valley อันโด่งดังแห่งเมืองซานฟรานซิสโกอาจจะรวมบริษัทต่างๆอย่าง Apple Facebook Google ให้มาอยู่ด้วยกันเหมือนเมืองเมืองหนึ่งซึ่งหลายๆที่ทั่วโลกต่างนำวิธีนี้ไปสร้าง silicon valley ของตัวเองกันแต่ที่ชิคาโกพวกเขาทำตรงกันข้ามโดยกระจายบริษัทต่างๆออกไปทั่วเมืองแทนซึ่งการกระทำแบบนี้นอกจากจะดึงดูดใจให้บรรดาบริษัทต่างๆเข้ามาสร้างอาณาจักรของตนเองแล้วด้วยพื้นที่ที่ขยับขยายออกไปได้ตามต้องการยังได้ประโยชน์จากการที่บริษัทเหล่านั้นเข้ามาปรับเปลี่ยนพื้นที่ในบริเวณนั้นๆให้เจริญขึ้นรวมถึงสร้างงานใหม่ๆให้คนในพื้นที่อีกด้วย 8. ฮุสตัน สหรัฐอเมริกา ฮุสตันเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในรัฐเท็กซัส ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของอเมริกา และเป็นเมืองที่กำลังเติบโตในด้านการสนับสนุนธุรกิจสตาร์ทอัพ โดยก่อนหน้านี้คนมักจะไปยังนิวยอร์ก แคลิฟอร์เนีย หรือวอชิงตันกัน แต่ที่กล่าวมานั้นล้วนมีค่าครองชีพที่สูง แข่งกันอย่างดุเดือด ผิดกันกับฮุสตันที่มีค่าครองชีพถูก ผู้คนและธุรกิจในเมืองนั้นเป็นมิตร นอกจากนั้นยังมีกองทุนร่วมลงทุนกว่า 20 แห่ง ซึ่งจำเป็นสำหรับธุรกิจสตาร์ทอัพ ทำให้มีธุรกิจสตาร์ทอัพในฮูสตันกว่า 3,000 เจ้า และกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง 7. โซล เกาหลีใต้ เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียที่ส่งเสริมนวัตกรรมอย่างจริงจัง มีการสร้างศูนย์ส่งเสริมนวัตกรรมชื่อ Seoul Innovation Park บนเนื้อที่ 100,000 ตารางเมตร โดยให้ผู้คนที่มีความคิดริเริ่มเข้ามาดำเนินการรวมถึงเสนอแนวทางต่างๆที่เป็นปัญหาสังคม มีถึง 235 กลุ่มองค์กร บริษัท สหกรณ์ และนักประดิษฐ์กว่า 1,200 คน ทำการทดลองและช่วยกันเพื่อทำให้จินตนาการของพวกเขาเป็นจริงในด้านต่างๆ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม ศิลปะ วัฒนธรรม การศึกษา สิทธิมนุษยชน การค้าที่เป็นธรรม และอื่นๆ นอกจากนี้ยังเป็นประเทศแรกๆในโลกที่มีบริการรถขนส่งสาธารณะไร้คนขับอีกด้วย อินเทอร์เน็ตที่โซลเร็วที่สุดในโลกถึง 28.6 เมกะบิตต่อวินาที ในขณะที่ประเทศอื่นนั้นเฉลี่ยอยู่ที่ 7 เมกะบิต และจำนวนประชากรที่ใช้อินเทอร์เน็ตนั้นมากถึง 95% ของประชากรทั้งหมด 6. dallas fort worth สหรัฐอเมริกา แยกออกเป็นเมืองดัลลัสและเมืองฟอร์ตเวิร์ธทั้งสองเมืองนั้นตั้งอยู่ติดกันในรัฐเท็กซัสที่มีชื่อเสียงมานานเรื่องวิถีแบบคาวบอยแต่ก็กำลังได้รับความสนใจในฐานะเมืองที่สนับสนุนด้านนวัตกรรมที่มาแรงซึ่งมีถึง 25 บริษัทที่ติดอยู่ในลิสต์ Fortune 500 ที่จัดอันดับ 500 บริษัทที่ดีที่สุดในโลกจากนิตยสาร Fortune ในทุกปีส่วนหนึ่งนั้นมาจากความตั้งใจของผู้บริหารที่ตั้งเป้าให้ดัลลัสเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งสำหรับผู้เริ่มธุรกิจใหม่ให้ได้โดยมีการทำเว็บไซต์ที่คอยแจ้งข่าวว่ามีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆในดัลลัสอย่าง DSC เปิดให้แสดงความคิดสร้างสรรค์และการร่วมมือกันในด้านต่างๆที่ช่วยผลักดันเมืองความคิดเห็นของชุมชนที่เป็นประโยชน์ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนช่วยให้ผู้เริ่มทำธุรกิจใหม่สามารถมองเห็นได้ในมุมกว้างขึ้นรวมถึงหาพันธมิตรใหม่ๆเพื่อประสานงานกันได้ตลอดเวลา 5. สิงคโปร์ สิงคโปร์เป็นแค่เกาะเล็กๆที่มีความเจริญอย่างไม่น่าเชื่อมีศูนย์สำหรับธุรกิจสตาร์ทอัพชื่อ LaunchPad @ one-north ของผู้ที่จะเริ่มธุรกิจทั้งเล็กและใหญ่รวมถึงใช้เป็นที่เปิดตัวสินค้าหรือเปิดตัวธุรกิจได้ที่นี่นั้นมีพื้นที่ทดลองขนาด 20,000 ตารางเมตรสำหรับรถยนต์แบบไร้คนขับแบบครบวงจรทั้งป้ายไฟสัญญาณทางม้าลายป้ายรถเมล์นอกจากนั้นบุคลากรที่นี่ยังติดอันดับต้นๆในเรื่องการศึกษาสูงและคุ้นเคยกับโลกดิจิทัลเป็นอย่างดีอีกทั้งความช่วยเหลือจากรัฐสำหรับต่างชาติที่จะเข้ามาทำธุรกิจในระยะยาวให้อนุมัติขั้นตอนต่างๆได้รวดเร็วทำให้ที่นี่นั้นเป็นสถานที่ที่น่าดึงดูดใจสำหรับบริษัทเทคโนโลยีที่ต้องการเข้าสู่ตลาดเอเชียแปซิฟิก 4. ซิดนีย์ ออสเตรเลีย มาแรงแซงหลายเมืองใหญ่เลยทีเดียวสำหรับซิดนีย์ที่เอาจริงเอาจังกับการพัฒนาเมืองให้กลายเป็น smart city ไว้รองรับธุรกิจสตาร์ทอัพต่างๆ มีซิดนีย์สตาร์ทอัพฮับเป็นตึก 11 ชั้น โต๊ะทำงานกว่า 2,500 ที่ และพื้นที่กว้างขวางรวมกว่า 17,000 ตารางเมตร เพื่อจัดกิจกรรมต่างๆ และแลกเปลี่ยนไอเดียเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ มีย่านแมคควายพาร์คที่รวบรวมบริษัทต่างๆ สถานศึกษา shopping mall ร้านอาหาร เหมือนกับ silicon valley ที่ขับเคลื่อนธุรกิจของเมือง มีคนทำงานในย่านนี้กว่า 45,000 ตำแหน่ง 3. นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เมืองนิวยอร์กมีอีกชื่อเล่นว่า Big Apple ซึ่งก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ในด้านต่างๆ ซึ่งเหมาะแก่การเข้าไปทำการค้าหรือลงทุน เป็นมหาอำนาจทางธุรกิจที่บ่มเพาะธุรกิจสตาร์ทอัพกว่า 7,000 ราย โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีที่โตขึ้นมามาก ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา มีการพัฒนาความสามารถและความเชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ เช่นอุตสาหกรรมการผลิตที่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ด้านหุ่นยนต์ ด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ด้านสุขภาพและวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต ซึ่งล้วนเป็นที่ยอมรับอย่างสูงในระดับสากล มีนิวยอร์ก Innovation Hub คอยช่วยในเรื่องสตาร์ทอัพเชื่อมต่อกับ hub ทั่วอเมริกากว่า 10 แห่ง และกว่า 100 แห่งทั่วโลก 2. บอสตัน สหรัฐอเมริกา ถือเป็นเมืองที่เติบโตเร็วมากๆ ด้านนวัตกรรม ส่วนหนึ่งคงต้องยกเครดิตให้กับบริษัท Boston Dynamics ที่ค้นคว้าและวิจัยด้านหุ่นยนต์ที่เคลื่อนไหวได้มาอย่างยาวนาน มีมหาวิทยาลัยชื่อดังอย่างฮาร์วาร์ดและสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์รวมไปถึงสถาบันต่างๆ อีกกว่า 50 แห่ง ที่พร้อมจบออกมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google Facebook Amazon IBM Uber มาตั้งสาขาที่นี่ นอกจากนั้นยังเป็นแหล่งที่ตั้งของบรรดาบริษัทที่เชี่ยวชาญ ด้านการออกแบบเว็บไซต์ และการวิจัยเว็บไซต์อีกด้วย 1. โตเกียว ประเทศญี่ปุ่น หนึ่งในศูนย์กลางนวัตกรรมชั้นนำของโลก เป็นแหล่งกำเนิดของการวิจัยและพัฒนาหุ่นยนต์มาอย่างยาวนาน และเป็นศูนย์บุกเบิกเทคโนโลยีการผลิตแบบ 3 มิติ มีพิพิธภัณฑ์ด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมชื่อมิไรกัน แสดงนวัตกรรมต่างๆ พร้อมอธิบายว่ามันจะช่วยเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นได้อย่างไร และต้องไม่ลืมว่ารถไฟความเร็วสูงขบวนแรกในโลกก็คือรถไฟหัวกระสุนชินคันเซ็นซึ่งตอนนี้รัฐบาลญี่ปุ่นเองก็พยายามคิดนโยบายเพื่อดึงดูดสตาร์ทอัพจากต่างประเทศให้เข้ามาลงทุน โดยผ่านขั้นตอนในการขออนุมัติได้ง่ายและรวดเร็วขึ้น ช่วยเรื่องของสตาร์ทอัพวีซ่าและพัฒนาธุรกรรมออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับนักลงทุนครับ